คุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะนุ่นก็อยู่กับคุณอนุทินชาญวีรกูลค่ะรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ความคืบหน้าเรื่องของการปลดล็อกกัญชานะคะเดี๋ยวถามท่านรัฐมนตรีกันเลยนะคะเพราะว่ามีประเด็นที่หลายคนสับสนกันอยู่ค่ะก็คือเรื่องของเมื่อปลายปีที่ผ่านมาเนี่ยนะคะเรามีการปลดล็อกกัญชาออกจากบัญชียาเสพติดให้โทษประเภท5แต่ดูเหมือนว่ามันจะมีการเหลื่อมๆกับกฎกระทรวงฉบับเก่าอยู่ใช่ไหมคะตอนนี้คนเลยสับสนค่ะท่านรัฐมนตรีว่าตกลงแล้วเนี่ยถ้าอยากจะมีกัญชาไว้ในครอบครองตอนนี้ทำได้อะไรที่ทำได้หรือว่าทำไม่ได้บ้างอะคะ
ตอนนี้ต้องถือว่า เราได้ทำการ ปลดคำว่ากัญชาออกจากการเป็นยาเสพติดแล้วนะครับกราคมนะ
ค่ะก็คือปลดล็อกแล้ว
คณะกรรมการ ชุดใหญ่
ค่ะ
คณะกรรมการป้องกันปราบปรามยาเสพติดได้เห็นชอบกับ ข้อเสนอของกระทรวงสาธารณสุขนะครับแต่ว่า
อืม
มันจะต้องมีการ เปลี่ยนประกาศ นะครับประกาศ ของกระทรวงสาธารณสุขว่าด้วยการระบุชื่อยาเสพติด ที่เขาเรียกประกาศยศ
ค่ะ
5ซึ่งในนั้นก็จะมีการ ปลดคำว่ากัญชากัญชงออกไป
อืม
แต่ไปคุมในเรื่องของสารสกัดจากกัญชา
อ่า
ที่มี จำนวนน้ำหนักของTS น้ำหนัก
มันจะมี THC นะคะกับ CBD ถูกไหมคะ
ที่สารสกัด THC ที่มีมูลค่ามากกว่า 0.2% ของน้ำหนัก
อ๋อ
ทั้งหมด นะครับถึงจะเป็นยาเสพติด
อืม
ถ้าต่ำกว่า 0.2% ก็ไม่ถือว่าเป็นยาเสพติดซึ่งเป็นสิ่งที่
ค่ะ
ตรงกับ ความตั้งใจของกระทรวงสาธารณสุขเราต้องนำในสารสกัดจากกัญชาหรือว่าชิ้น
อืม ค่ะ
ส่วนประกอบใดๆของกัญชากัญชงเนี่ยนะครับ
โอ้
มาใช้ในอุตสาหกรรมใน
ค่ะ
การแพทย์การผลิตผลิตภัณฑ์สุขภาพอาหารเสริมเครื่องสำอางอะไรต่างๆเหล่านี้
อืม อืม ค่ะ
ต้องมี THC น้อยกว่า 0.2%
อ๋อก็คือชัดเจนในประเด็นตรงนี้ว่าค่ะเชิญค่ะ
ซึ่ง ชัดเจนอยู่ในนั้นถ้าเกิน
อืม
0.2 ก็ยังเป็นยาเสพติดอยู่ใช้ไม่ได้
อ่า
นะเพียงแต่ว่าเพื่อให้เกิดความชัดเจนยิ่งกว่านี้แล้วก็สามารถ บังคับใช้กฎหมายได้อย่างถูกต้องไม่ต้องไปอยู่ภายใต้กฎหมายอื่น
ค่ะ อ๋อ
ก็จะออกพรบคือกฎหมาย
ค่ะ
ออกกฎหมายกัญชงกัญชาโดยเฉพาะเพื่อที่ได้มากำกับควบคุม
อืม ค่ะ
ดูแลการใช้กัญชาให้ เกิดประโยชน์ในทางการแพทย์
อืม
แล้วก็สุขภาพให้มากที่สุดแล้วก็ป้องกันการที่จะนำไปใช้
ค่ะ
ในทางที่ผิดในทางที่ออกฤทธิ์ต่อจิตประสาทอะไรอย่างเงี้ยเราก็คงไม่
อืม ค่ะ
ได้ไปให้
อืม
การสนับสนุน
อืม
ที่จะกระทำสิ่งเหล่านั้นนะครับ
ค่ะอันนี้คือเราพูดถึงตัวสารสกัดนะคะจริงๆก่อนหน้านั้นเนี่ยประมาณตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะเราจะเริ่มเห็นคาเฟ่กัญชาหรือว่าร้านอาหารที่เริ่มเอากัญชามาทำอาหาร
อันนั้นเป็นชิ้นส่วน
แล้วอันนั้นเป็นชิ้นส่วนซ่งได้ไม่ต้องมานับสารสกัดไม่ต้องมานับ
รากต้นึใบ ใช่
0.2 ถูกไหมคะ
รากต้นใบดอกไม่ต้อง
อ๋อ
นับ 0.2 เพราะว่ายังไม่ได้สกัดแล้วก็
ยังไม่ได้สกัด
ส่วนตรงนั้นเนี่ย มันจะ ไอ้ตัวกัญชาที่จะออกฤทธิ์เยอะๆต้องสกัดออกมาเป็นน้ำมัน
ไอตัว อ๋อ
ไปรักษามะเร็งรักษา
ค่ะ อืมอืม
พาร์กินสันรักษาโรคนอนไม่หลับอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับความจำเสื่อมอะไรเนี่ยต้องสกัดออกมาที่ปลดล็อกคือต้องการให้เอาใบของมันเนี่ย
ค่ะ อืม ค่ะ อ่า
โบกอยู่ในบ้านเนี่ย
ค่ะ
เอาไปต้มไก่ ต้มซุปใส่แกงทอดเทมปุระใส่ไข่เจียว
อ่าอันเนี้ยโอเค อ๋อ จะหัวเราะอะไรกันในบ้านได้หมด
นะครับ อย่างนี้ไม่มันก็ไม่หัวเราะมันก็เป็น
<laughs>
ส่วนประกอบ
ของเป็นในอาหารเฉยๆ
ข องการปรุงอาหารไปตรงนั้นไม่ได้มี
อื ม
การออกฤทธิ์ใดต่อจิตประสาทเลย
อ๋อค่ะ
นะครับแต่ว่าส่วนที่เป็น
สารสกัด
ส่วนที่ยุ่งมากก็คือสารสกัดซึ่งเราต้องควบคุม
THC ใช่ไหมคะอืม
นะครับแต่อย่างไรก็ตาม เราก็ มีการให้ประชาชนที่ ต้องการที่จะปลูกกัญชาอยู่ภายในบ้าน
อืม
ต้องจดแจ้งนะแล้วก็พยายามจะลดความยุ่งยากลง
อ๋อ ค่ะ
สมัยก่อนเนี่ยเริ่มใหม่ๆเราอาจจะต้องขอให้ประชาชนมาขออนุญาต ซึ่งมันก็คงเป็นไปไม่ได้หรอกเรามีประชาชนเยอะขนาดนี้
อืม แล้วเราอาจจะตรวจไม่ทั่วถึงด้วยใช่ไหมคะ
มีครัวเรือนไม่รู้ตั้งกี่สิบล้านครัวเรือนใช่ไหมเราก็ให้จดแจ้งแล้วก็
ใช่
เราก็จะมีกฎหมายกัญชานี่ครับที่จะบอกว่าอันนี้ทำได้อันนี้ทำไม่ได้
อืม อ๋อ
แต่สิ่งที่จะทำได้สำหรับกัญชาบางคนก็ พยายามที่จะ ฉวยโอกาสเติมในสิ่งที่มันไม่เหมาะสมเข้าไปเช่นพอบอกปลดเสรีกัญชาจะพูดแค่นี้แต่จริงๆเนี่ย
อ๋อ อ่า
ในของนโยบายของรัฐบาลเนี่ย ไม่เคยมีคำว่าเสรีกัญชาแล้วไม่มีต่อท้ายว่าทางการแพทย์
อ๋อ
เราทำให้กัญชามีความเป็นเสรีประชาชนเข้าถึงง่ายนะครับเอามาใช้เป็นทางเลือกในการ สร้างเสริมรายได้เป็นพืชเศรษฐกิจ
อ่าใช่ค่ะ
อีกหนึ่งชนิดของเกษตรกรนะครับ
ค่ะ
ก็ต่อเมื่อ ผลิตภัณฑ์เหล่านั้นไม่มีค่า THC เกิน
ค่ะ
0.2% แล้วก็เอามาใช้
อืม
ใน ขอบเขตก็คือที่ผมเรียนไว้เสริมอาหารสุขภาพ
ค่ะ ได
เครื่อ้งสำอางยาสมุนไพร
อ่า ทางการแพทย์อืม
นะครับแล้วก็เอามาใช้รักษาโรคอย่างนี้เป็นต้นถ้ามันอยู่
ค่ะ
ในกรอบนี้
อืม
ก็ไปได้ ทุกวันนี้เนี่ยกฎหมายเนี่ยตีความได้หมด ผมยกตัวอย่างนะ
อืม อ่าอย่างเช่นไงคะ
วันนี้ ประมวลกฎหมาย
อืม
ยาเสพติดไม่มีคำว่ากัญชา
ค่ะ อ่ะออกไปละ
ของปี 2564 ซึ่งเพิ่งประกาศใช้เมื่อวันที่
ค่ะ
9 ธันวาคม
อืม
ที่ผ่านมาของปี 2564 ก็คือยกเลิกประมวลกฎหมายยาเสพติดปี 2522 ไป
อ๋อนานมากอืม
2522 ยังมีคำว่ากัญชากัญชงกระท่อม
ค่ะณวันนี้ไม่มีแล้วนะ
ของ 64 ไม่มี
อืม
กฎหมายใหญ่กว่าประกาศกระทรวงไหม
กฎหมายใหญ่กว่า
ในความคิดคุณนุ่น
ก็น่าจะใหญ่กว่าแต่กฎกระทรวงจะเป็นลักษณะเหมือนกฎหมายลูกไหมคะ
น่าจะใหญ่กว่า กฎกระทรวงเป็นประกาศกระทรวง
หมายถึงว่าเลเวลของ
มันเป็นเหมือนเลเวลมันไม่น่าจะใหญ่กว่าพระราชบัญญัติถ้าเรามีกฎหมาย
อืม
พระราชบัญญัติยาเสพติด ที่เขาเรียกประมวล
อืม
กฎหมายยาเสพติด
ค่ะ
ปี 2564 ซึ่งไม่มีคำว่ากัญชา
อืม
แต่มีมาพูดบอกว่าแต่ยังมีประกาศกระทรวงสาธารณสุข
อืม
ย
มาติดตรงนี้อยู่
25 ยังมีคำว่ากัญชาอยู่ เพราะฉะนั้น ก็ยังถือว่า เป็นยังเหมือนคล้ายๆเป็นบทเฉพาะกาล
อืม
จนกว่าจะแก้
อ๋อ
ประกาศนี้
แล้วเราต้องรอยังไงคะคือทำไมเราถึงยังแก้กฎอันนี้ไม่ได้ให้สอดคล้องกับพรบ
อันนี้ก็คือ ถ้าไปถาม มันไม่ใช่ไม่แก้ดิอันนี้มันอยู่ที่ว่าใครจะตีความ
อ๋อ
ถ้าไปถามหลายท่านโอ้โหมีอาจารย์กฎหมายหลายท่านมีอดีตผู้พิพากษา
มึนเลยนะคะ
บอกว่า ไม่ติดแล้วปลูกได้เลย
อืม
แต่อย่างผู้ใช้กฎหมาย ตำรวจ
ที่มีข่าวไปจับ
ปปส. หรืออะไรเงี้ยเขาบอกยังติดอยู่
อืม ค่ะ
มันก็เกิดความไม่รู้ใครถูกใครผิดนั่นไง
เหลื่อมกันตรงนี้ อยู่ที่การตีความอีก
มัน จะต่อเมื่อรู้ว่าใครถูกผิดต้องดำเนินคดีแล้วไปจบที่ศาล
โอ้
ซึ่งเราก็ยังไม่ทราบว่า
จะจบยังไงอืม
จะจบยังไงดังนั้นนี่คือเหตุผลที่ เราถึงเร่งออก
อ
พระราชืบัญญัติกัญชงกัญชา
ม ค่ะ
ว่ากันเต็มๆเลยเพราะว่า
อืม
อย่างในประมวลกฎหมายเนี่ย มันมีคำว่า เช่น
อืม
พืชฝิ่น
ค่ะ
แต่ไม่มีกัญชงกัญชาเขาก็บอกว่าคำว่าเช่นเนี่ยมันยัง
มันยังไปต่อได้อีกนะ
บวก จุดๆได้แต่เราก็บอกว่าในประมวลกฎหมายปี22เนี่ย
<laughs> เราแก้แล้วไง
มันมีเช่นพืชฝิ่นกัญชงกัญชา
อืม อ๋อ
กระท่อม
แม่ไปยกตัวอย่างอันนั้น
ใช่ไหมแล้วก็อะไรเห็ดหนูอะไร
อ่ามันก็เลย
เห็ดขี้ควาย แต่พอ มาเป็นปี 64เอาคุณตัดกระท่อมตัดกัญชาตัดกัญชง
อืม เอาออกแล้วไง อืม
อ้าว
จะไปอยู่ในเช่นอันนั้นได้ยังไงถูกไหม
แล้วมันจะเช่นยังไงทำไมอย่างนี้แต่ว่าก็
<laughs> อ่าก็อยู่ที่
ปัญหาโลกแตก
ใช่ค่ะ
บางคนก็บอกเจตนารมณ์เขาอาจจะไม่ได้ใส่เข้าไปแต่เขาใช้คำว่าเช่นเขาไม่ได้ใช้คำว่าคือ
อืม อ่า
ถ้าพูดอย่างนี้มันก็ เท่าไหร่ก็ไม่จบ
มัน ใช่
เจตนารมณ์รัฐบาลคือ ต้องการให้ชาวบ้านได้ปลูกกัญชา
อืม
ไว้ดูแลรักษาตัวเอง
ค่ะ
ไว้สร้างเสริมรายได้นะครับสามารถ นำมาเป็นพืชเศรษฐกิจได้นำมาใช้ประโยชน์ได้
อืม
เราก็ต้องดูเจตนารมณ์นี้
เริ่มตั้งแต่ปีพ.ศ. 2558 มีความเคลื่อนไหวเรียกร้องให้มีการทบทวนแก้ไขพรบยาเสพติดให้โทษ พ.ศ.
2522 โดยให้กัญชาและกระท่อมออกจากบัญชีรายการยาเสพติดประเภทที่ 5 ต่อมา 20 มกราคม 2565 ที่ประชุมคณะกรรมการควบคุมยาเสพติดมีมติผ่านร่างประกาศกระทรวงสาธารณสุขเรื่องระบุชื่อยาเสพติดประเภทที่ 5 ปลดกัญชาจากยาเสพติด เว้นจากที่มีสารสกัด THC มากกว่า 0.2% จากนั้นมีการประกาศเรื่องดังกล่าวในราชกิจจานุเบกษาเมื่อ 9 กุมภาพันธ์ 2565 ซึ่งมีผลบังคับใช้ในอีก 120 วัน คือวันที่ 9 มิถุนายน อย่างไรก็ตามยังมีอนุสัญญาระหว่างประเทศ 3 ฉบับที่ไทยเป็นสมาชิก คืออนุสัญญาปีค.ศ. 1961 ปี 1971 และปี 1988 ห้ามประเทศสมาชิกสนับสนุนการใช้กัญชาโดยไม่ผิดกฎหมาย ยกเว้นเพื่อประโยชน์ทางการแพทย์และวิทยาศาสตร์ จากนั้นจึงจะต้องมีร่างพรบกัญชากัญชง เพื่อควบคุมกำกับและจำกัดการใช้ประโยชน์จากกัญชาทางด้านการแพทย์ การศึกษาและการวิจัย รวมไปถึงด้านเศรษฐกิจ ซึ่งตามกระบวนการพิจารณาจะมีกรอบเวลา 120 วัน ใครได้ประโยชน์จากการปลดล็อกกัญชา ตามหลักการในร่างกฎหมาย ระบุว่าเพื่อให้ประชาชนมีสิทธิ์ในการดูแลรักษาสุขภาพ และส่งเสริมให้มีการใช้ประโยชน์จากกัญชากัญชง ให้เกิดประโยชน์สูงสุด ทั้งในด้านการพัฒนาภูมิปัญญาและด้านการแพทย์แผนไทย ตลอดจนองค์ความรู้ทางด้านการแพทย์แผนปัจจุบัน และการอุตสาหกรรมอื่น ๆ จึงควรสนับสนุนกัญชากัญชง ให้ใช้ในการศึกษาวิจัย ในการใช้ประโยชน์ทางการแพทย์ สุขภาพ การใช้ตามวิถีชีวิตชุมชน รวมถึงเปิดโอกาสให้มีการผลิต ขาย นำเข้า ส่งออก และมีไว้ในครอบครอง เพื่อส่งเสริมการเกษตรกรรม อุตสาหกรรม และเศรษฐกิจของประเทศ และเพื่อเป็นการคุ้มครองผู้บริโภค ไม่ให้มีการบริโภคกัญชากัญชงอย่างไม่เหมาะสม ซึ่งอาจเป็นอันตรายต่อผู้บริโภค สมควรกำหนดมาตรการกำกับดูแล ควบคุมการขาย การโฆษณาและการบริโภคกัญชากัญชง เพื่อคุ้มครองสุขภาพของบุคคล ทั้งนี้การปลูกกัญชา หากใช้ประโยชน์ในครัวเรือนสำหรับพื้นที่กรุงเทพต้องจดแจ้งกับผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร หรือผู้ซึ่งผู้ว่าราชการกรุงเทพมอบหมาย ส่วนพื้นที่อื่น จดแจ้งต่อนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด หรือผู้ที่นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดมอบหมาย ซึ่งผู้ขอจดแจ้งต้องเพาะปลูกกัญชากัญชงตามที่จดแจ้งไว้เท่านั้น สำหรับผู้ที่ปลูกเพื่อผลิตนำเข้าส่งออกหรือขายต้องได้รับอนุญาตจากเลขาธิการคณะกรรมการอาหารและยาหรือผู้ซึ่งเลขาธิการอย.มอบหมาย ส่วนการสกัดแปรรูปต้องได้รับอนุญาตจากอย.เช่นกัน ผู้ใดผลิตนำเข้าส่งออกขายโดยไม่ได้รับใบอนุญาตต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน3ปีหรือปรับไม่เกิน 300,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ ข้อห้ามสำคัญ ห้ามขายกัญชากัญชงแก่บุคคลต่อไปนี้ ผู้มีอายุต่ำกว่า 20 ปี สตรีมีครรภ์สตรีให้นมบุตรหรือบุคคลอื่นใดตามที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขประกาศกำหนด
แต่ว่า เพื่อเป็นการ ป้องกัน ความไม่เข้าใจหรือความเสียหายอะไรต่างๆก็ ออกกฎหมายเลย ซึ่งวันนี้ผ่านหมดแล้ว
อืม ค่ะ
ประกาศกระทรวงสาธารณสุขฉบับใหม่จะไม่มีคำว่ากัญชงกัญชาแล้วแต่เขาขอ120วัน
อืม
ในการออกกฎหมาย
อ๋อมันต้องใช้เวลา
เรารอมาขนาดนี้แล้วเราทำมาถึงจุดนี้ทำจากวันที่
อีกหน่อยแล้วกันนะ
ทำอะไรไม่ได้เลยมาถึงจุดนี้แล้วเนี่ย
<laughs> ค่ะ อืม
เอาให้ชัวร์ๆเลยไหม
รอหน่อย
แต่ถ้าใครจะสู้ก็สู้ไปแต่ก็ต้องเสี่ยงไป
อืม อาจจะไปจบที่ศาลอีกอืม
ขึ้นลงขึ้นศาลนะ โทษเทิดเยอะไหมก็
อืม
ขึ้นอยู่กับศาล แต่มันก็ยังมีทางออกอยู่ เพราะเราในปัจจุบันถ้าบอกยังจะใช้กฎเดิมอยู่ก็ไปจดวิสาหกิจชุมชน7 คนเอง
ค่ะ อ๋อให้คุณเข้าเกณฑ์ว่าคนที่สามารถปลูกได้ก็คือเป็นวิสาหกิจชุมชนแล้วในทางการแพทย์
แล้วก็ ครับ แล้วก็สามารถปลูกได้ แล้วก็สามารถปลูกได้เหมือนปกติเพียงแต่ว่าเราทำไมต้องไปยุ่งยากขนาดนั้นเราก็มาถึงขนาดนี้แล้วแล้วก็มันยัง
อืม รอหน่อยไหมอืม
มีกระบวนการอยู่ในประกาศใหม่ก็เขียนไว้ว่า
ค่ะ อืม
ให้มีผลบังคับใช้
ค่ะ
120 วันหลังจากวันประกาศใน
อ่า
ราชกิจจานุเบกษาเพราะก็ต้องถือว่าทุกๆฝ่ายอันนี้ก็ต้องขอบคุณพนักงานปปส.ด้วยตำรวจฝ่ายความมั่นคงด้วยเขายอมมาขนาดนี้แล้วกระทรวงต่างประเทศก็ยอมในเรื่องของ
อืม ค่ะ
ว่าอย่าให้มันไปขัดกับไอ้
อืม
กฎบัตรที่เราไปลงนามกับ สหประชาชาติไว้ว่าเราจะไม่ส่งเสริมเรื่อง
อืม
ยาเสพติดซึ่งอันนี้เราก็บอกเราไม่ส่งเสริมเราใช้เฉพาะการแพทย์
ค่ะ อืม การแพทย์
ในข้อยกเว้นมันก็มีอยู่งั้นเราก็ทำตามกฎทุกอย่าง ทุกกว่าจะเอาทุกฝ่ายเนี่ยมายอม
อืม
รับกับ ความเห็นของกระทรวงสาธารณสุขมัน
มันก็ไม่ง่ายนะคะอืม
ผมก็ต้องยอมรับว่าไม่ใช่สิ่งที่ง่ายเลยวันนี้เขายอมขนาดนี้แล้วเราก็ต้องขอบคุณเขาแล้วก็ทำให้เขาเกิดความสบายใจเพราะเขาเป็นผู้รักษากฎหมายผู้ที่จะต้องบังคับใช้กฎหมายฉบับนี้
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
เขาจะไม่ไปจับ
มันต้องเอาให้ชัดเจนไงอืม
เพราะเขาไม่อยากจับหรอกครับแต่ถ้าเขาไปจับปุ๊บถ้าเขาไม่จับก็จะมีอีกฝ่ายหนึ่งบอกว่า
ค่ะ ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่
ผมจะดำเนินคดี 157จากคุณค่อยไปจับก็บอกคุณจับไม่ได้อย่างเงี้ยมันก็
ใช่ 157 ไปเลย อืม มันเหลื่อมล้ำตรงนี้
เกิดความวุ่นวายงั้นเราก็ต้องแก้ไขปัญหาเหล่านี้
ค่ะอย่างนี้หลังจาก120วันที่ขอเวลาไปแล้วจะเกิดอะไรขึ้นคะ
ก็ต้องมีกฎหมายออกมาคณะรัฐมนตรีได้รับทราบมติของที่ประชุม
ค่ะ
คณะกรรมการป้องกันปราบปรามยาเสพติดท่านรองนายกวิษณุเครืองามท่านได้ชี้แจง
อืม
ให้คณะรัฐมนตรีรับทราบแล้วท่านก็ได้ระบุถึงความจำเป็น
ค่ะ
ที่ต้องเร่งออกกฎหมายกัญชงกัญชามานะครับ
อืม
แล้วก็ ทางท่านนายกรัฐมนตรีท่านก็รับทราบคณะรัฐมนตรีรับทราบแล้วก็ได้มีการ ขอความร่วมมือไปยังคนที่รับผิดชอบในกระบวนการนี้ทางสภาว่าจะต้องเร่งให้ผ่านนะฮะให้บรรจุลงในวาระซึ่งเรายื่นไปแล้วที่รัฐสภา
อืม ค่ะ
บรรจุให้ผ่านวาระ1วาระ2วาระ3ซึ่งเราก็หวังว่า กฎหมายพรบกัญชงกัญชาจะได้รับความสนับสนุนจากสสทุกฝ่ายเพราะว่าในพระราชบัญญัติที่ร่างที่ยื่นต่อ
ค่ะ
ร่างกฎหมายที่ยื่นต่อประธานก็มีสสทั้งฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาล
อืม
เรื่องนี้เป็นเรื่องของประชาชน
ค่ะ
ไม่ใช่เป็นเรื่องของการเมืองไม่ใช่มีใครจะได้ดิบได้ดีอะไรเป็นเรื่องประโยชน์ของประชาชนเพราะฉะนั้นเราก็หวังว่า
ฝ่ายไหนฝ่ายใครใช่ อืม
จะได้รับการตอบรับที่ดี